วิ่งวิ่ง
เอ้ย monkey ไง monkey ตัวเล็กเลย
วิ่ง ยิงไปมันเลยอ่ะ ยิงก็วิ่งหนีเลยอ่ะ
เออวิ่งหนีเหรอวิ่งลิงวิ่งหนีสิงหาเลยเหรอ ดูนั่น monkey เกากันใหญ่เลย monkey ไม่อาบน้ำ
เมื่อกี้ไม่อาบน้ำเลยอ่ะ
อืม อืม
เมื่อกี้อาบน้ำสิ
มันไปไกลๆตรงนู้น
เมื่อกี้อาบน้ำไม่คันเลยอ่ะ
อ๋อต้องอาบน้ำถึงจะไม่คันเหรอ
จะอาบน้ำไม่คันเลยอ่ะ
อืม
ตรงนี้ไม่มี คนมาคอยกวาดเลย
อืม
เมื่อกี้อาบน้ำไม่คันเลยอันนี้อะไรกันเนี่ย
อืม ฝนตกก็สิ
ฝนตกต้องเรียบกลับบ้านนะ
เอาเหรอโอ้
คนนี้อยู่นี่แหละ
ต้องเรียบกลับบ้านเนี่ย
อยู่นี่แหละ
อืม โอเคโอเคฝนตกต้องรีบกลับบ้านโอเคโอเค
ฝนตก ต้องเรียบกลับบ้านแน่เลยอ่ะ
โอ้โอเคโอเคฝนตกรีบกลับบ้านแล้วเออ
ต้องเรียบกลับบ้านแน่
เอา monkey ก็เปียกฝนนะสิเนี่ย
เลยอ่ะ เมื่อกี้ก็เปียกฝนแน่ๆ
อืม